วันเพิ่นบ่ออก แม่นบ่ได้พี่น้องขาวๆพุ่นนะ เห็ดนี่ มันอบ ปาดกระโปกกระโป โอ้หนาวมือ ดอกใหญ่คักเนาะ ปาด วานเพิ่นสิบ่ออกอีก ตามเอามีดพี่น้องจ้ะโอ้โอ้ตายตาย พุ่น ดอกเดียว พอกินเลย ปล่อยเพิ่นไว้ ปาดแล้วเบิ่งดอกนี้พี่น้องจ้ะ ใหญ่คักนี่เนี่ยกินได้เด้นี่พี่น้องหันบ่เก็บดอกปล่อยเพิ่นซะ ให้เพิ่นประดับประดอกประดับป่า เห็ดมนอบ เก็บไว้หลายๆพี่น้อง อันเว้าอีกก่อน ยามเขาไปหาหมู่หาพวก ต่างจังหวัดอยู่ในหมอกในเมืองไกลๆเขาเจ้าบ่รู้จักหมองจักหยังจังซี่นะพี่น้องเขาก็เอาไปต้อนเขาเจ้ากิน อันนี้มันเน่าแล้วบ่เอาดอกปล่อยซะ ดอกหนึง สองดอกหนึง ปล่อยมันไว้นี่ดอกนี่ ดอกนี้อ่อนๆอยู่นี่โอ้ ถอนแล้วก็สิเอาสั้นตัวนี้ ได้หลายเติบ เจ็ดนอนครบ ฝนตก อ่อนๆอยู่นี่ สองดอกดอกนี้ติดกัน ดอกแฝด ฝนก็ตกแห้งเขาแห้งเขา เห็ดลมพี่น้อง อ่อนอยู่นี่ อ่อนอยู่ ดอกนึง อันย่างลงมาอันบ่ทันได้ตกปานนี้ฝน อันมาฮอดนี่ตก แห้งเขาแห้งเขา ยังกัดปุ่น แก่แล้วเฒ่าแล้วนี่ดอกนึง ดอกเล็กบ่เฒ่าก็ยังเอา นี่มีดอกนึง ช่วงนี้ก็ฝนตกดีดีว่ามันแทบทุกมื้อพี่น้องจ้า วังออกมาหั่นน่ะหน่อยซะแล้วเด้ นี่ออกไปเลาะมันกันหน้าเพิ่นนะ ถ้าเพิ่นออกว่าซั่นน่ะเด้ออกอยู่เด้หั่นเด้ดอกนึงน่ะ บ่ได้ปนบ่ อุ้ย ปล่อยเพิ่นซะ อิหยังกัดเพิ่นแล้วล่ะ ยังไงดอกนี่ ได้อยู่ดอกนี่ ถือว่าหมานแน่อยู่เด้พี่น้อง ขนาดสิเบิดยามเพิ่นแล้วเด้นี่ เห็ดนี่ ร่มนี่ อุ๊บ มือหนึ่งอัน จับร่ม มือหนึ่งจับกล้องพี่น้อง ฝนตกริน ถือว่าหมานอยู่เด้ เพราะว่าอันเบิดหน้าเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นยังออกให้เก็บอยู่นี่ ยังบ่เน่า ยังขาวๆอยู่จ้ะ กินได้ ย่างขึ้นไปเทิงพุ้นดู ฝนกะริน <laughs> รินดีให้ แม่นบ่ เพิ่นสองดอกหนึ่งนี่ ไปเก็บมากันได้ป่นอยู่ดอกติ <laughs> ไปทางใดวะนี่ ฝนตก กับป่านี่ ป่านั่นกับป่านี่ <laughs> อันนี้มันเห็ดอันนั้น เห็ดหยังซุเบิ่ง เห็ดหมอก ฝนก็ตกเพราะฝน <laughs> ออกมาฝนบ่แฮงปานนี้เด้ เนี่ย ออกมาแล้วมาฮอดพี้แล้ว โอ้ย แฮงขึ้นแฮงขึ้น ซ่างมันเถาะ พอได้สูบอากาศพี่น้อง อากาศบริสุทธิ์ก็ซ่าง <laughs> เข้าปอกเข้าป่า อยู่แต่บ้านก็นานค่ำนานมืดเนาะ ปาดติโท แล้วเบิ่งอันนี้ ปาดโท ปาดโท ปาด พุ้นนะ เก็บได้บ่นี่ เก็บไปดูคุณ เห็ดหูหนูพี่น้อง เก็บก่อน เก็บเอาเห็ดหูหนูก่อน เก็บสู่เห็ดที่กินได้เนาะพี่น้องจ้า พุ่นนะ ฝนตกใส่เพิ่น โอ้ย มันหนาวมือพี่น้อง ถุงมือข้อยก็บ่ได้ใส่ดอก มันใส่ยาก เพราะว่ามันถืกฝน ถืกฝนแล้วมันใส่ยาก โอ้ย หนาวคักหนาวเนี่ย ตั้งหลักซะก่อน มือเจ็บบ่ได้พี่น้อง มันสั่นแหม เอา ถิ่มบ่ถืกกับถุงเนี่ย ไหลลงพุ้นเบิดละ โอ้ย สั่นงกงักอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ทั้งฝนตก ทั้งมือหนึ่งถือร่ม ทั้งมือหนึ่งถือกล้อง คนมักเก็บสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องจ้า ข่อยอยู่เฮือนอยู่ซื่อๆ ข่อยอยู่บ่เป็นดอก นอกจากเวียกจากงาน ข่อยเฮ็ดงาน ข่อยก็บ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นคือเขาเจ้าเนาะ งาน 2-3 ชั่วโมงก็ไปฮับลูก ฮับลูกมาแล้วก็แนวอยู่แนวกินไว้ให้เขา แล้วก็ออกป่าสิเนาะพี่น้อง เสร็จอีหยังอีก นานค่ำนานมืดอยู่เฮือนก็เบิ่งแต่คลิปอยู่หั่นแหละ ดอกแข็งดีดี ดอกน้อยแต่แข็งดี เอ้า เซาแล้วบ่ฝนน่ะ คันเซาแล้วสิงับลม ดอกแข็งดีหายังวะ มันถืกฝนมันผุขึ้นนิดหนึ่งพี่น้อง เห็ดหูหนูนี่ มันนกนี่ พุ่นน่ะ เห็นในหูพุ่น ในหลืบพุ่น พุ่นน่ะ มันในหลืบพุ่น ประเทศเยอรมันก็หากินง่ายๆ เด้อพี่น้อง หากินง่ายๆ ยอมรับว่าหากินง่ายอยู่ดอก หาเห็ดหาผัก คันเฮาฮู้จัก หากินง่ายอยู่ ต้องยายแม่ก็ศึกษาเรื่องผักเรื่องเห็ดเนาะ มักเข้าปอกเข้าป่าสินะพี่น้อง แม่นบ่ แต่ก่อนข้อยก็บ่เฮ็ดยูทูบ ข้อยก็ย่างป่าคู่มื้อคู่มื้อ จนผัวได้นำ ได้โทรนำพุ้นละ ดอกแข็งดีเว้ย กล้องก็สั่น มือก็สั่น อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง มันหนาว สั่นโดดๆๆๆ อยู่ เก็บได้นะ ได้หลายเติบ ดอกแข็งๆ ไปล้างน้ำดีๆ ผึ่งไว้มันแห้ง มันจะนั่นกิน แกงกิน ลาบกิน ว่ากันไป ฝนก็ริน ไคแน่แล้ว เซาแน่แล้วล่ะ น่ะ ตัวนี้งามแท้พุ่น โอ้ย งามคัก เมียข่อย โอ้ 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 งามเนาะ เป็นตาไปยำแซ่บแท้ ข่อยมักกินยำใส่รวมมิตร ยำทะเลใส่กุ้งใส่หอย เพียงสั่นละพี่น้อง ต้มจืดเนาะพี่น้อง ต้มจืดแกงจืด เก็บสู่เห็ดที่กินได้ยายแม่มื้อนี้ ปูนที่กิ่งเดือน 2 เดือน 3 ปู้นพี่น้องไปเก็บอันนี้ อันนี้มันเป็นเห็ดเก่าเขาว่านี่เนาะ ทั้งมันหัวแต่สิออกนะ ทั้งเห็ดเก่านำแน่ แล้วเพิ่นถืกฝนเพิ่นจะผุขึ้นนะพี่น้อง รอให้เพิ่นใหญ่ซะก่อน หลายโพดพุ้น จั่งมาหาเก็บอีก จับดอกเห็ดก็สิบ่ถืก ดอกแข็งดีให้ <laughs> ดอกแข็งดีไหมพี่น้อง เก็บดีดีไหม ดอกน้อยแต่หันแข็งดี พอดีแล้วล้าง ล้าง ล้าง ต้ม ต้มถิ่มจักน้ำหนึ่งพี่น้อง ลวกถิ่มซะก่อนจัก 5-6 นาที แล้วเราจั่งมาเฮ็ดกิน จั่งไปแกงไปเฮ็ดกินอีก เล็บมือดำเบิดแล้ว ถุงมือก็บ่ได้ใส่ เห็ดอันนี้ก็กินได้เด้นี่พี่น้อง นี่มันออกบ่หลายนี่ เปิดตัดสู่เบิ่งนี่ เพิ่นสิมีอยู่สองสายพันธุ์พี่น้อง สองชนิด อันหนึ่งหน้าเพิ่นสีดำๆ อันนี้หน้าเหลือง กินได้พี่น้อง นี่นะ ข้อยเก็บกินซุปีซุปีนี่ อันนี้ชนิดหน้าเหลือง เพิ่นสิมีอีกหน้าดำๆ มุมๆ พี่น้อง เฮี้ยงสู่เบิ่งจ้ะ โอ้ย ยายแม่เปียกเบิดพี่น้อง สิได้ออกไปได้ปะเนี่ย ฝนกัน เดี๋ยวก็เซา เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็เซา เดี๋ยวก็ตกอยู่ บรรยากาศสู่เบิ่งฝนตก รอบเบิดแล้วดอนนี่ ย่างเบิ่งดอนนี่ด้วยพี่น้อง คันบ่มีก็กลับแล้วบัดนี้ มันเห็ดอีหยังหั่น เดี๋ยวเห็นอยู่ มันมีแต่เห็ดหมอกพี่น้อง เห็ดหมอกนี่ เห็ดหมอก เห็ดหมอก ฝนก็ตกปกเป๊กปกเป๊กอยู่ เป็นตาออกเห็ด นอนออกนาแล เห็ดหมอกเห็ดม่วงดีให้น้ำมันก็ได้เนาะ บ่มี บ่ได้ฮอดยามเพิ่น หนาวเข้ามาคักๆ เพิ่นเห็ดไอ้ม่วงมันสิออกหลายพี่น้อง กลับแล้วบัดนี้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกน้ำมุกน้ำใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามจ้ะ ขอบคุณอยู่ซุหม่องซุบ่อน ยายเมย์ก็สิออกกลับไปบ้านแล้วจ้ะ บ่มีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเห็ดหมอกดอกนี้ถอนสู่เบิ่งพี่น้อง ให้คักบ่เนาะ งามคักเนาะ กระโพดกระโพด โม่บักแตง ได้หลายเติบพี่น้อง คันแกงก็ได้แกงหน่อยนึง เห็ดหูหนูนะ ล้างแล้ว ทำความสะอาดแล้วพี่น้อง รู้ว่าเฮ็ดหยังกินจ้ะ ได้หลายเติบ หูหนูเกิดธรรมชาติ ดีพี่น้อง ยายเมย์สิพามาเฮ็ดแนวกิน เฮ็ดแนวกินก่อน เก็บอันเห็ดมาแล้วมาเฮ็ดแนวกินจ้ะ ใส่น้ำมันลงไป สุผัดเห็ดหูหนูใส่ไก่พี่น้อง ใส่ขิง สุผัดอันนั้น กระเทียมกับพริกใส่ไปก่อน ผัดกระเทียมให้มันหอม กระเทียมกับพริกใส่พี่น้อง ผัดไก่ขิง ใส่เห็ดหูหนูจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่อันนี้คือขิง ขิงข่อยหั่นไว้ตั้งแต่คืนนี้พี่น้อง หั่นแช่น้ำไว้คืนนึง ใส่ขิงลงไป มันจั่งสิบ่ได้ฉุนหลายนะ นั่น สูตรของยายเมย์ มีเห็ดหูหนูเขาก็หั่นไว้ เอ้ย หั่นแบบว่าลวกไว้แล้ว ลวกไว้แล้วเรียบร้อย เห็ดหูหนู เครื่องปรุง ฉุนแล้ว น้ำปลาใส่ น้ำมันหอย เกลือด้วยพี่น้อง เกลือใส่สักหน่อย รสดีใส่ ขาดบ่ได้คือรสดี แล้วก็สิสุกสิใส่ชูรสบัดนี้ เท่านี้ล่ะ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ผัดพร้อมกันเลยมันสุก หั่นขิงไว้แต่มื้อคืนนี่ หั่นแล้วก็แช่นั่นน้ำไว้พี่น้อง เพิ่นจั่งสิบ่ฉุนหลายนะ โดนๆ ผัดกินไคอยู่พี่น้อง บ่เป็นหยัง อันไอ้ก็แซ่บอยู่ดอก คันกินดูๆ ข้อยหั้นบ่อยู่ท้องพี่น้อง พวกผัดๆ มันๆ เนาะ แต่ว่าโดนๆ ข้อยจั่งสิเฮ็ดกินจั่งซี้นะ พวกผัดพวกทอดนะ ส่วนมากสิกินเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ สิบ่มีน้ำมัน น้ำตาลก็บ่ใส่เด้อพี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่ใส่น้ำ ข้อยบ่กินน้ำตาลจ้ะ ข้อยว่ามันข้อยลืมพี่น้อง <coughs> ข้อยลืมเอาเครื่องแกงใส่พี่น้อง ผัดใส่ เครื่องผัดใส่ <laughs> โอ้ย ยายเมย์มันคงจะสิคิดพ้อนี่ เครื่องผัดนะ มันก็สิคิดพ้อ หลายอย่างแล้วลืม โดนๆ เฮ็ดกินผัดก็เลย แล้วเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มีต้นหอมก็เอาหอมหัวใหญ่ใส่กับ โรยเลยหอมหัวใหญ่กับพริก ใส่ชูรสลงไป เรียบร้อย สูตรของยายเมย์ ผัดไก่ใส่ขิงใส่เห็ดหูหนูเก็บมาจากป่ามื้อนี้ล่ะพี่น้อง เด้อพี่น้องมากินข้าวนำยายเมย์แล้วเหรอ เรียบร้อย บ่ใส่แต่น้ำตาล เพราะว่ายายบ่กินน้ำตาล ไก่ผัดขิงพี่น้องจ้ะ สูตรของยายเมย์ แล้วแล้ว แล้วแล้วจ้ะ เห็ดหูหนู ลวกแล้วเราจะเอามาผัด สุกแล้ว ไก่ก็สุก ไก่ผัดขิง เห็ดหูหนู มาเด้อพี่น้องแซ่บๆ แล้วแล้ว สูตรของยายเมย์ โดนๆ เฮ็ดกิน พวกผัดพวกทอด